ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีที่มาจากที่มีผู้ป่วยเนี่ยมาถามหมอว่า เขาเนี่ยเป็นเบาหวานอยู่นะครับแล้วก็คิดที่จะไปออกกำลังกาย แบบแอโรบิกคือคิดที่จะไปเดินไปจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปปั่นจักรยานเนี่ยมันมีข้อควรจะระวังหรือพิจารณาอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะครับ ก็เบื้องต้นก็คืออยากจะ แนะนำหรือให้ความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้น้ำตาลลดลงอยู่แล้วนะปริมาณน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงอยู่แล้ว คือเขาพบว่าการเกร็งหรือการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับจากการเดินออกกำลังเนี่ย เป็นการลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างทรงพลังมากๆนะครับคือดีมากๆเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น contraction induced นะ glucose uptake หมายความว่าการหดตัวของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะมัดใหญ่ๆมัดใหญ่ๆเช่นน่องต้นขานะครับสะโพกหน้าท้องหลังอะไรเงี้ยการหดตัวของกล้ามเนื้อพวกนี้จากการทำงานเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำให้มีการใช้ออกซิเจนในเลือดทำให้ปริมาณของน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงได้อย่างมีนัยสำคัญอันนี้สำคัญมากนะครับมันลดได้ทันทีเลยนะครับลดได้ทันทีเลยในขณะที่เราออกกำลังกายอันนี้ก็ไม่เถียงเลยนะครับแต่ทีนี้มันจะมีกลไกอีกด้านหนึ่งนะครับที่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นแบบแอโรบิกแบบอย่างใดก็ได้เนี่ย มันสามารถที่จะลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับก็คือกลไกที่ว่า เซลล์ของเราเนี่ยนะครับเซลล์ของเราเนี่ยมันจะตอบสนองกับอินซูลินได้ดีนะครับคือคำว่าอินซูลินเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นสารเคมีตัวหนึ่งซึ่งร่างกายเนี่ยผลิตขึ้นมาหรือบางคนเนี่ยฉีดอินซูลินนะครับบางคนฉีดอินซูลินเนี่ยถ้าหากว่าเซลล์เนี่ยมันตอบสนองกับมันดีเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณของน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำลงนะครับอินซูลินทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยต่ำลงได้นะครับแต่หมายความว่าบางคนเนี่ยนะครับดื้อเซลล์เนี่ยดื้อต่ออินซูลิน ดื้อต่ออินซูลินเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีอินซูลินในเลือดเพียงพอก็ตามเนี่ยแต่มันดื้อเซลล์มันดื้อไม่สามารถจะใช้อินซูลินได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้นะครับอันนี้พบว่าออกกำลังเนี่ยมันจะทำให้ เซลล์ของร่างกายเราเนี่ยไวต่ออินซูลินไวต่ออินซูลินตอบสนองได้ดีนั่นเองนะครับก็ทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดของเราลดลงด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือสาเหตุ2ประการนะครับ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วเจ้าเซลล์ที่มันตอบสนองกับอินซูลินได้ดีเนี่ย มันตอบสนองเนี่ย ขณะที่ออกกำลังเนี่ยมันก็ยังตอบสนองได้ดีหรือแม้กระทั่ง 1-2 วันไปแล้วเนี่ยหลังออกกำลังกายเสร็จเนี่ยมันก็ยังมีผลอยู่หมายความว่าเพราะฉะนั้นสมมติว่าวันนี้เราออกกำลังกายอินซูลินเราออกกำลังกายใช่ไหมครับน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยต่ำนะครับน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยลดลงแล้วเนี่ยมันยังมีผลไปถึง 1-2 วันหลังจากการออกกำลังกายด้วยซ้ำตามที่เหมาะสมนั่นเองอันนี้จะเห็นได้เลยว่าหมอพยายามจะโน้มน้าวหรือให้เราเนี่ยไปออกกำลังกายนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสังคมผู้สูงอายุคนเราก็มีอายุมากขึ้นนะก็พบโรคต่างๆอย่างนี้ได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเขายังพบอะไรอีกครับเคยได้ยินคำว่าฮีโมโกลบิน A1C ไหมครับคือไขมันคือน้ำตาลสะสมน้ำตาลสะสมหมายความว่าเวลาที่เราไปเจาะเลือดดูเนี่ยเราจะมีค่าน้ำตาลอยู่2ค่าก็คืองดน้ำงดอาหาร12ชั่วโมงหรือเที่ยงคืนไปแล้วเราก็เจาะดูน้ำตาลตอนนั้นอันนี้คือน้ำตาลหลังจากที่เรางดอาหารแล้วก็เจาะดูในเวลานั้นวินาทีนั้นถูกไหมครับแต่มันจะมีน้ำตาลอีกประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำตาลที่สะสมใน3เดือนที่ผ่านมา3เดือนที่ผ่านมาคือการสะสมว่าในช่วง3เดือนหลังจากที่เราเจาะไปย้อนหลังเนี่ยปริมาณน้ำตาลที่สะสมอยู่ในโปรตีนของเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันมีมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะดูพฤติกรรมการออกกำลังการกินอะไรทำนองนี้เพราะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราออกกำลังแบบต่อเนื่องอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับ ปริมาณของน้ำตาลสะสมคือน้ำตาลที่อยู่ในโปรตีนเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าน้ำตาลที่เราเจาะตอนเช้าหลังงดอาหารงดน้ำกับน้ำตาลสะสมที่ผ่านมาในช่วง3เดือนเนี่ยมันก็ลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็ออกกำลังกายแบบไหนครับก็เหมือนกันเลยครับคือ150นาทีต่ออันนี้สัปดาห์นะครับไม่ใช่ต่อวัน150นาทีต่อสัปดาห์ก็คือ30นาทีต่อวัน30นาทีต่อวันเป็นเวลา5วันต่อสัปดาห์ด้วยความแรงความเร็วขนาดไหนครับพูดได้แต่ร้องเพลงไม่ได้พูดได้ก็คือเป็นประโยคได้แต่ว่าเวลาร้องเพลงท่อนยาวๆเนี่ย ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเช่นอะไรบ้างครับออกกำลังกายแบบเบาหวานก็เหมือนกับ เดินเร็วนะว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆอะไรประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้มันจะมีคำแนะนำอีกอันหนึ่งสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ ใช้ในการที่ใช้อินซูลินฉีดนะครับที่เราเอาอินซูลินมาฉีดเนี่ยเขาพบว่าถ้าเราจะไปออกกำลังเนี่ยนะครับให้หลีกเลี่ยงการฉีดอินซูลินเข้ากล้ามหลีกเลี่ยงการฉีดอินซูลินเข้ากล้ามอันนี้เป็น คำแนะนำอันหนึ่งซึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันจะมีข้อโต้แย้งอะไรหรือไม่นะครับแล้วก็เขาแนะนำว่าควรลดโดสของอินซูลินลงประมาณ 20-40% ก็ลองไปคำนวณดูนะครับเพราะนั้นจะเห็นได้เลยว่าเวลาที่เราเป็นเบาหวานแล้วก็รักษาด้วยวิธีการฉีดอินซูลินเนี่ยอาจจะลองปรึกษาแพทย์ดูนิดนึงว่า ขณะที่เราพักเฉยๆไม่ได้ออกกำลังเนี่ยเราใช้โดสปกติแต่ถ้าเราไปออกกำลังเนี่ยเราควรจะใช้โดสที่ลดลงประมาณไหนนั่นเองเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอินซูลินเนี่ยนะครับมันจะ มีความไวกับอินซูลินมากตอนที่ออกกำลังกายอย่างที่บอกอันนี้หมอทิ้งไว้เป็นข้อสังเกตก็แล้วกันนะครับ Hydration คือหมายความว่า ขณะที่เราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยระวังเรื่องการขาดน้ำนะครับระวังเรื่องการขาดน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดื่มน้ำพอสมควรตอนที่เราออกกำลังนะครับเพราะว่าถ้าเราขาดน้ำเมื่อไหร่ปุ๊บมันแปลว่าระดับน้ำตาลในเลือดมันจะทำไมครับขึ้นถ้าขาดน้ำปุ๊บน้ำตาลในเลือดก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องจิบน้ำระหว่างที่เราออกกำลังกายแบบระยะนานๆยาวๆนั่นเองอ่ะทีนี้มันก็มีหลักการอีกอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่หมอลิสต์ให้ดูอย่างคร่าวๆนะครับสมมติว่าเรามีสักช่วงหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะ ตรวจน้ำตาล ปลายนิ้วนะครับน้ำตาลในเลือดด้วยตัวเองที่บ้านนะครับเราเจาะน้ำตาลในเลือดปลายนิ้ว ที่เราทำที่บ้านเนี่ยถ้าหากว่าปริมาณน้ำตาลในเลือดเนี่ยน้อยกว่า70นะครับน้อยกว่า70เนี่ย มันน้อยมากเลยมันหวิวมันวูบนะครับมันจะเป็นลมนะครับมันใจสั่นมันเหงื่อแตกมากเลยซีดตัวเย็นนะครับหวิวหวิวนะครับอันนี้ห้ามเลยครับห้ามออกกำลังกายเด็ดขาดนอกจากห้ามแล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเติมความหวานเข้าไปอมลูกอมหวานๆใต้ลิ้นนะครับจิบน้ำหวานจิบน้ำผลไม้ไปนะครับไม่งั้นก็จะเป็นลมแน่ๆเพราะว่าน้ำตาลอันเนี้ยคือต่ำเลยเรานั่งพักเฉยๆเรายังวูบเลยนะครับอันนี้น้อยกว่า70อันนี้คือถ้ามีโอกาสได้ไปเช็คนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสไปเช็คน้ำตาลที่ปลายนิ้วเนี่ยเราก็สามารถจะคาดเดาได้ว่า ถ้าเราหน้ามืด เหงื่อออกมากผิดปกติ มีการใจสั่นเหมือนหิวข้าวตัวซีดตัวเย็นอันเนี้ยให้เดาไว้เลยว่ามันอาจจะต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเลี่ยงๆก่อนเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเจาะมาแล้วน้ำตาลประมาณ 70-100 ก็ยังไม่เซฟนะครับยังไม่ปลอดภัยก็จำเป็นที่จะต้อง มีอาหารว่างมีขนมปังมีอะไรหวานๆก็ได้นะครับอมลูกอมเสร็จแล้วก็ ค่อยไปออกกำลัง นะครับเพราะนั้นไอ้ระดับ2เนี่ยเติมน้ำตาลไปหน่อยนึงแล้วออกกำลังได้แต่ระดับ1นี่จำเป็นที่จะต้อง หยุดห้ามออกกำลังกายเด็ดขาดนะครับแล้วก็ต้องเติมน้ำตาลจนกระทั่งมันขึ้นมาแล้วถึงค่อยไปออกกำลังนั่นเองทีนี้น้ำตาลขนาดไหนล่ะที่มันปลอดภัยสำหรับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเขาพบว่าระดับสัก100ถึง200เนี่ยออกกำลังแอโรบิกเนี่ยได้ปกติเลยอันนี้ปลอดภัยนะครับ100ถึง200ก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับพอถึงสักประมาณ250ถึง300อันนี้ มันมีเงื่อนไขเข้ามาแล้วเงื่อนไขคือว่า ถ้าน้ำตาลเยอะขนาดนี้ก็ไม่ถึงกับเป็นข้อห้ามหรอกครับแต่ในตำราเขาพบว่าเราควรจะตรวจปัสสาวะหาค่าคีโตนหาค่าคีโตนนะครับอันนี้ทิ้งไว้นะครับเอาเป็นว่าเราก็ต้องระวังแล้วกันเพราะว่าถ้ามันมีคีโตนที่อยู่ในปัสสาวะเนี่ยเวลาที่ไปออกกำลังเนี่ยทำให้น้ำตาลเนี่ยมันชูดขึ้นได้นะครับนะ250ถึง300ต้องตรวจคีโตนในปัสสาวะนะครับถ้ามันมีเนี่ยมันมีโอกาสทำให้เกิดมีภาวะเขาเรียกว่าเป็นกรดจากที่มีคีโตนเนี่ย เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไปออกกำลังเนี่ยน้ำตาลจะดีดขึ้นสูงอันนี้ต้องระวังนะครับ เขาพบว่าถ้ามากกว่า300หรือบางตำราให้ว่ามากกว่า400อันนี้คือน้ำตาล ห้ามออกกำลังกายเด็ดขาดอันนี้คือห้ามออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าน้ำตาลที่เซฟที่สุดเนี่ยคือ100ถึง200อันนี้ปลอดภัยในการที่จะออกกำลังนั่นเองนะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่หมอเคยบอกนะครับเมื่อกี้เกริ่นไปนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น drug induced hypoglycemia คือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำที่เกิดขึ้นมาจาก ไม่ใช่เป็น drug เป็นเขาเรียกว่าเป็น exercise ดีกว่า exercise induced hypo คือมันเป็นน้ำตาลในเลือดต่ำที่เกิดขึ้นมาจากการออกกำลังกายอันนี้หมอเขียนผิดนะครับก็อาการอย่างที่บอกนะครับใจสั่นหน้ามืดก็ต้องระวัง สำหรับในคนที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้เลยนะครับไม่ได้มานานแล้ว แล้วก็มีภาวะเขาเรียกว่ากระจกตามีปัญหานะครับอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องปลายประสาทเสื่อมปลายประสาทอักเสบจากเบาหวานนี่อันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนแล้วนะก่อนหน้าที่เราจะไปออกกำลังกายนั่นเองเพราะฉะนั้นหวังว่าหมอครอบคลุมสโคปเรื่องของ การดูแล ในผู้ป่วยหรือว่าการพิจารณาว่าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและคิดที่จะไปออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ยควรจะต้องมีหลักการอย่างไรแล้วก็มีเหตุผลในการที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันต่ำลงด้วยกลไกอยู่2อย่างนะครับ